สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม หนูอยู่ไหนคะ
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ อยู่ที่ไหนไทยแลนด์คะ อยู่ที่ไหนของไทยแลนด์คะ
I'm don't know.
Don't know. บ้านเราอยู่ตรงไหนคะ บอกคุณผู้ชมหน่อยลูก บ้านเราอยู่ไหน ตอนนี้คืออากาศ สามสิบแปด องศาค่ะ ร้อนมากค่ะคุณผู้ชม ส่วนป๊าป๊าอยู่ตรงนู้น ส่วนป๊าป๊าอยู่ตรงนู้น กำลังต้มชา ต้มน้ำชาดื่มนะคะ ป๊าป๊าสวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
อยู่ไหนตอนนี้
สตุก
สตึก
บุรีรัมย์
อ่าฮะ Hot or not? Or what?
Very hot.
ฮะ
ร้อนร้อน
Very ร้อน
สามสิบแปด
<laughs> ตอนนี้ สามสิบแปด องศา เราเพิ่งไปวัดมาค่ะคุณผู้ชม ไปอ่า ไปเพลนะคะ ให้พระให้หลวงพี่อยู่วัดนะคะ เอิ้นหยังนะ เอิ้น เอิ้น เอิ้นพระเนาะ เออ เพิ่งไปเพลมานะคะ
ต้องการยังไง ถามเนี่ย ฮะอยากถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มาแนวใด โอ้ก็อยากถือแน่อยู่แล้วอาจารย์ที่ว่าได้ เฮ็ดบุญก็บ่เข้าใจก็งงได้นี่หมู่รักษาศีลก็คือกัน มันก็มีเทิงเด็กน้อย อ่าเทิงผู้สาว วัยกลางคนก็มีผู้เฒ่าก็มีไปรักษาศีลแปดอุโบสถอยู่กับพระพุทธเจ้า รักษาศีลหย่อนใหญ่ไปก็อยากเป็นคนแข็งแรงสุขภาพดี เป็นผู้จบผู้งามนะบ่า นี่นี่ซุ่มหนึ่งมารักษาศีล อยากได้ผัว ก็ให้ได้ผัวที่มีฐานะเสมอกันเป็นคนดี นี่นี่นี่ซุ่มหมู่ผู้สาว ไปรักษาศีลเนี่ย ไปถามนางวัยกลางคนที่มีสามีแล้วว่านางผู้เจ้ามารักษาศีลต้องการหยังนาบ่คือกันจักคนบาด
เนื่องจากบุคลากรเราน้อยโยม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเช้าอีกวันนะคะ ที่เรามาทำบุญใส่บาตรกันค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็นกิจกรรมเราก็จะทำแบบนี้ตลอดเวลาที่เราอยู่ที่หมู่บ้านของเราที่อำเภอสตึกนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่บาตรทุกๆเช้าอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ทางวัด จัดขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เอาบรรยากาศที่หมู่บ้านของเรานะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วทางวัดเปิดเสียง ในการใส่บาตรคือเป็นเสียงที่ไพเราะมากๆนะคะ แต่แม่จ๋าก็คืออย่างที่บอกแหละว่าจำเป็นต้องตัดเสียงออกนะคะ เนื่องจากว่ามีเสียงเพลงเข้ามานะคะ ดังนั้นก็คืออาจจะไม่ได้อรรถรสสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยเนาะ และวันนี้เราก็นี่เลยแม่จ๋าก็ได้มีโอกาสได้จับโทรศัพท์ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ได้ ถ่ายทำช็อตนี้นะคะเอามาฝากคุณผู้ชมด้วยเนาะก็จะมีน้องอเล็กแล้วก็มีแม่แล้วก็มีน้องสาวเนาะที่ยืนใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะคะส่วนแม่จ๋าวันนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตากล้องนะคะก็อ่าคือไม่ได้เยอะนะคะก็อาจจะช็อตวันนั้นวันนี้อ่าวันละนิดวันละหน่อยค่ะคุณผู้ชมก็จะ จับมารวบรวมให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ และกิจกรรมที่ทำกันในวันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกิจกรรมคือเราจะจัดประจำกันทุกๆปีนะคะที่วัดที่หมู่บ้านของเราเองนะคะก็จะมี การบวชอ่าบวชอ่าเรียกอะไรอ่ะอ่าภาคฤดูร้อนนะคะก็จะมี พระมีเณรมีแม่ชีมีพราหมณ์อะไรแบบนี้นะคะมาบวชกันเป็นประจำทุกๆปีเราจะจัดงานกันขึ้นเนาะแต่ว่าที่ผ่านๆมาก็คือว่าน่าจะไม่ได้จัด มาหลายปีแล้วนะคะเนื่องจากว่าโควิดเนาะแต่อันนี้ก็คือเราก็กลับมาทำกันอีกครั้งนะคะในปีนี้นะคะก็ ญาติโยมมาร่วมทำบุญกันเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชมก็อิ่มบุญกันทั่วหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจัดเป็นประจำทุกๆปีแล้วก็จัดแบบนี้มานานมากแล้วนะคะในหมู่บ้านของเรานะคะแล้วก็ จะจัดประมาณ ก่อนช่วงสงกรานต์นะคะและหลังจากที่เสร็จพิธีตรงนี้นะคะบวชภาคฤดูร้อนเสร็จแล้วเราก็จะมีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์นะคะก็จะเป็นการต่อเนื่องจาก การบวชภาคฤดูร้อนตรงนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวแม่จ๋าก็จะมีบรรยากาศอะไรนิดหน่อยเนาะไม่แน่ใจเดี๋ยวแม่จ๋าต้องกลับไปดูภาพและวิดีโออีกทีนะคะถ้ามีที่บันทึกไว้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยเนาะแต่คือยังไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวดูอีกทีค่ะ แต่ว่าสำหรับกิจกรรมนะตรงนี้นะคะก็น่าจะคือแม่จ๋ารวบรัดวันนั้นวันนี้นะคะก็น่าจะจบ ในวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมช่วงนี้เนาะก็น่าจะจบที่วิดีโอนี้ค่ะคุณผู้ชมและในส่วนหลังจากที่เราใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คืออาหารหวานคาวผลไม้รากไม้อะไรต่างๆนะคะที่ญาติโยมนำมาพร้อมกับข้าวนะคะคือเราก็จะเอามาวางแบบนี้เลยนะคะแล้วก็พระภิกษุต่างๆนะคะท่านก็จะมาเลือกอพิจารณานะคะ ว่าจะฉันอะไรต้องการอะไรบ้างก็จะหยิบใส่บาตรรวมกันกับข้าวนะคะก็ พิจารณาเอาเฉพาะที่พออิ่มพอทานอะไรแบบนี้นะคะก็จะประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วอาหารหลากหลายที่เหลือแบบนี้นะคะเราจะไปทำอะไรนะคะต่างๆเหล่านี้นะคะหลังจากนี้ก็คือญาติโยมเราที่มาร่วมกันทำบุญนี้แหละค่ะก็จะแบ่ง แบ่งกันกินนะคะหรือไม่ก็จะ บางคนก็จะนำกลับบ้านไปแจกจ่ายต่ออะไรนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะและนี่ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เราได้กลับ มาที่เมืองไทยแล้วก็อยู่ที่หมู่บ้านของเรานะคะและกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เราก็จัดกันขึ้นนะคะที่วัดที่หมู่บ้านของเรานะคะซึ่งก็ที่อื่นๆเป็นแบบนี้ไหม มีพื้นที่ไหนที่เป็นเหมือนกันบ้าง ยังไงก็สามารถเล่าหรือก็แบ่งปันแชร์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ที่คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยเนาะ และตอนนี้ญาติโยมที่ใส่บาตรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะมานั่งรวมกันที่ศาลาแบบนี้เนาะ หลังจากที่พระท่านพิจารณาอาหารพร้อมจะฉันแล้วเนาะ ท่านก็จะให้พรก่อนที่จะฉันอาหารนะคะ
วาเทสาเพ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธภะคะวาพุทธัง สุป
และนี่ก็จะเป็นการจบกิจกรรมในหนึ่งวันนะคะ และนี่ก็จะเป็นเช้าของอีกวันนะคะ เราก็จะทำกิจกรรมกันแบบนี้นะคะ ในทุกๆเช้าเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วระหว่างนี้นะคะ พระท่านทำอะไรบ้าง แล้วก็ญาติโยมก็สามารถมาทำอะไรร่วมกันได้กับพระก็คือว่ามีนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆ สวดมนต์นะคะ ซึ่งญาติโยมนะคะ เราก็สามารถมาร่วมกิจกรรมสวดมนต์ สวดพุทธมนต์เย็น หรือว่านั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆ ร่วมกับพระสงฆ์ได้เช่นกันค่ะ
เป็นสิว่าคำเดียวกันหลายอยู่หรอกนะครับน้องเราจะไปเลี้ยงเสร็จแล้ว กับพี่น้องก็จะได้ใส่บาตรข้าวเจ้า
เอาใส่บาตรลูกใส่บาตร
ข้าวเหนียวนี่จะจบอยู่ที่เก้าอี้นะครับเก้าอี้นะครับเก้าอี้
เอามาแล้วเร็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 ว
มีหม้อนะครับ มีหม้อ คอยบริการศรัทธาญาติโยม
Ja,
หลังจากนั้น แล้ว
nein, nein, schau.
พระสงฆ์หมู่ใหญ่พร้อมทั้งสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลทั้งหลาย ก็จะรับอาหารบิณฑบาต โปรดญาติโยมเป็นข้าวเจ้าต่อลำดับไป
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เนาะที่แม่จ๋านำมาฝากกันนะคะ ก็จะ รวบรวมตั้งแต่เริ่มงานบวชของพระลูกชายนะคะ จนพิธีการแห่การบวชพระบวชนาคอะไรต่างๆ จนมาถึงใส่บาตรอะไรทำบุญร่วมกันอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นกิจกรรมที่แม่จ๋านำมาฝากกันเนาะก็อาจจะไม่ได้ perfect อะไรมากมายนะคะสำหรับภาพบรรยากาศแต่ว่าอ่าเป็นอะไรที่อ่าขอใช้พื้นที่ตัวเองนะคะใช้ อ่าพื้นที่ช่องของตัวเองนี่แหละบันทึกความทรงจำดีๆไว้เนาะซึ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความทรงจำที่ดีๆนะคะ ครั้งหนึ่งที่เราเคยมีเนาะยังไงแม่จ๋าก็ขออนุญาตนะคะที่บันทึกและแชร์เรื่องราวต่างๆลงผ่านไว้ตรงนี้นะคะ และท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่คอยติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเนาะและท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันเนาะก็ไปละค่ะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวอ่าน่าจะมีอ่าคลิปต่อจากนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่เมืองไทยเราเนาะแล้วก็จะต่อด้วยเทศกาลสงกรานต์ที่ ที่ต่างประเทศนะคะ ที่ออสเตรียของเรามีวัดไทยแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมสงกรานต์เช่นกันเนาะเดี๋ยวยังไงแม่จ๋าจะนำกิจกรรมตรงนี้นะคะ มาอัปโหลดตรงนี้ก็คือให้เป็นการกิจกรรมต่อเนื่องเลยนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ และหลังจากนี้นะคะแม่จ๋าก็ถึงจะได้อัปโหลดชีวิตประจำวัน แล้วก็ผักสวนครัวอะไรต่างๆของเราให้ได้รับชมเป็นอันดับต่อไปนะคะ ช่วงนี้ก็ทำสวนรอวนไปค่ะ